สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราในเกม Roblox ใน map Brainrot Zombie Evolution แล้วก็ map Brainrot Evolution กันนะ เอาล่ะจะมีอีเวนต์ตัวใหม่ๆ ตัวไหนเข้ามาบ้างหางั้นไปลองเล่นกันเลย ก็เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาลองเล่น map แรกกันก่อน map แรกก็คือเจ้า map ของ Brainrot Zombie Evolution ซึ่งเมื่อคืนนี้เจ้าของ map เขาก็ได้มีการ Update อีเวนต์เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ
แหมมาให้กัดให้ติดเชื้อซอมบี้ซะดีๆ
และเจ้าตัวเก้าอี้สีเขียวเนี่ยก็คืออีเวนต์คราวที่แล้วเนาะ โอ้โห แต่ว่ามันอ้าปากโอ้โหกินไม่ได้ความชื่นใจ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีเวนต์คราวที่แล้วกันก่อน เดี๋ยวเราจะลองใช้เจ้าเก้าอี้สีเขียวนะคะ ไปตีเจ้า Brainrot Zombie ก่อนโอ้โห
นี่ไงเจ้าตัวนี้อีเวนต์แรกของ map นี้เลย
โจมตีแบบว่าขั้นสูงสุด เมื่อเราตีเจ้าเมโทรแล้วนะคะ เราก็จะได้กล่องมาเปิดค่ะ เป็นกล่องของ Box Metro เราจะมาลองเปิดดูเนาะชวบปิ้ง อันนี้จะเป็นกล่อง loot box นะคะก็คือเป็นกล่องกาชานะคะ ดูซิว่าเราจะลุ้นได้ตัวไหน
โอ้โหเกลือเน้นๆ
จริงๆเราก็เปิดได้ก่อนหน้านี้แล้วแหละเรามาแปลงร่างเป็นเจ้า Brainrot Zombie ดูค่ะหลังจากที่เราเปิดกล่องได้เนาะซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เนี่ยน่าจะประมาณ200กล่องขึ้นไปนะคะแต่ถ้าบางคนโชคดีเนี่ยเปิดไม่กี่กล่องเนี่ยมันก็แบบว่าเปิดได้แล้วเนาะ
จมูกแดงมาเชียว
แต่เขาการันตีที่ 400 กล่องนะ และนี่คืออีเวนต์คราวที่แล้วค่ะ ซึ่งคนในเซิร์ฟเนี่ยจะต้อง login นะคะ ช่วยกันเข้ามาตีให้ได้เงินในเกม 30 ล้านนะคะ แล้วก็ login มารับเจ้าตัวนี้ได้เลยวิแต่ว่าเจ้าตัวนี้ก็โจมตีแรงเหมือนกันนะ โอ้ยไม่กล้านั่งเลยอะดูดิ
ถ้านั่งโดนกัดก้นเลยนะ
<laughs> นี่มันตัวอะไรเนี่ย โอ้ยสยองอะ
อยากโดนกัดก้นมา
เอ้ยไม่กล้านั่งอ่ะหลันน่ะ
เฮ้ยแล้วฝั่งโน้นมันตัวอะไรอะอ้อม
และนี่ก็คืออีเวนต์ของเมื่อคืนนี้ค่ะเพราะทำไมหน้าตาคล้ายๆกับไมเคิลเลยอ่ะ
คือไมเคิลแจ็คสันนั่นเอง
อ๋ออีเวนต์ของเมื่อคืนเนี่ยเขาให้เราตีกับบอสไมเคิลค่ะเราก็เอาเจ้าเก้าอี้เขียวนี่แหละโจมตีแรงสุดนะตอนนี้แล้ว
นี่ไงตุบตับตุบตับตุบตับ
ไปตีกับไมเคิลที่นี่ซอมบี้นี่โอ้ชื่ออันยากจุงลิ้นแทบจะพันกัน
เราก็จะได้กล่องมาอีกแล้ว
เมื่อเราตีบอสไมเคิลเสร็จนะคะเราก็จะได้รับกล่องมาค่ะปึ๊บโอ้โหเมื่อวานอีเวนต์นะคะมันสามารถแบบว่าตีแล้ว drop กล่องมาได้เยอะเลยแหละแต่ว่าเราจะมาลองสุ่มเปิดกันอีกรอบนึง อ๋อเกลือเกลือสุดๆเราจะมาลองเปิดกล่องดูเนาะจริงๆเราเปิดได้แล้วโอเคเราจะมาลองแปลงร่างเป็นเจ้าไมเคิลซอมบินี่ดูนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้พลังโจมตีถึง 200,000 ด้วยกันเลยนะ
โอ้โหมาเดิน moonwalk แข่งกันดีกว่า
แต่ว่าตัวมันสูงพอๆกับเจ้าตัวเก้าอี้เขียวเลยนะแน่ๆๆถ้าโจมตีก็คือท่าเตะนะ
นี่มาเตะแข่งกันนะเตะตะตุ่ม
ลองเตะดิ โอ้แต่ตาตุ่มหมอ
มาเตะเล็บขบกันดีกว่า
อุ้ยอย่าดูถูกเขานะพลังโจมตีเขาถึงกับ200,000เลยนะ
ชีเดี๋ยวพี่เคนจะเปิดให้ได้มั่งละน่า
พอนี้เลยเปิดกล่องแรกๆก็ได้เลยนะ
อ๋ออย่ามาเตะพี่เคนนะนี่นะนี่นะเตะเลยเตะเลย
อ้าวพี่เคนเหรอโอ้ยต้นลืมไป
เตะเลยเตะเลย
โอ้โหดูท่าไมเคิลก่อนไม่ได้ moonwalk นะใช้เตะเดินหน้าเอาโอเคจ้าเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ map ที่2กันต่อเลยเนาะก็ชื่อว่า Brainrot Evolution ค่ะซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาก็เพิ่งมีการ Update อีเวนต์เมื่อคืนนี้เข้ามาเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์ใหม่ๆกันดีกว่าเนาะเมื่อคืนเนี่ยเขาให้เราทำอะไรบ้างโอ้โห เฮ้ยเคนดูดิเฮ้ยเนี่ยมันบอสบาลามี่บาลาเบล
โอ้โหตัวยังใหญ่เลยเราต้องมาตีในเวลาอีเวนต์นะ
โอ้อีเวนต์เขาบอกว่าจะมีมาอีกทีก็คือวันจันทร์ใช่ไหมคืนวันจันทร์ใช่เปล่าแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยเราเพิ่งไปตีกับบอสตัวใหม่มาค่ะรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยโจมตีแรงสุดเลยนะเราก็จะใช้เจ้าฮิปโปมาร์เก็ตนะคะไปโจมตี
เฮ้ยเดี๋ยวมันหนีไปแล้วหยุดก่อนกลับมานี
มี cutscene ด้วยเขาหนีไป world 2แล้วเราตามไป world 2กันแล้วนี่ถึงเวลาเก็บกล่องแล้วค่ะในอีเวนต์เมื่อคืนเนี้ยพอตอนท้ายๆอีเวนต์นะคะเขาก็จะแบบว่า
่ ไปแล้ว
spawn กล่องค่ะมาให้เราเก็บเนาะตอนนี้เราก็เก็บเจ้ากล่องเนี่ยมาได้ประมาณ141กล่องอะค่ะเราจะมาลองเปิด random ดูนะว่าเราจะเปิดกาชาได้เกลือหรือว่าเปิดได้เจ้าบอสตัวใหม่นะคะ
นั่นไงเกลือแน่นอน
ชวิง เอาทำไมมันเกลือเยอะจุง <laughs> อาจจะต้องเปิดหลายๆรอบหน่อยนะบางคนเนี่ยจะต้องเก็บสะสมกล่องเยอะเนี่ยนะแต่ว่าถ้าบางคนโชคดีนะคะเปิดแค่แบบกล่องแรกๆเนี่ยก็จะได้เลยนะ อย่างตอนเนี้ยเราก็เปิดได้แล้วพอดีเลยค่ะเราเปิดได้บอสตัวใหม่พอดีเลย
Malame Amarale.
โอ้โหนี่คือพลังโจมตีของมันตอนนี้ก็คือพลังโจมตีของมันเยอะสุดแล้วนะ
โอ้โหยังโหดน่ะหน้าตาไม่น่าโหดเลย
เฮ้ยดูไปเหมือนเจ้าดินเลยเนาะโอ้ดูดิเท้าโตมากเลยพี่คินเท้าโตเท่าใบลานเลยนะ
บอกแล้วอย่าเตะพี่เคนมาก
<laughs> เฮ้ยเขากระโดดเหยียบต่างหากเราเฮ้ยดูท่าโจมตีก่อนตีลังกาเหยียบ
โอ้โหรุนแรงอือหือตุ้มตั้ม
เดี๋ยวลองสู้กับบอสจระเข้ดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหสามทีตายเลยเหรอ
ใช่แล้วสามทีตุย
โหดเกิน
ไม่ไงล่ะเป็นไงล่ะจะพวกแมรอด
บอกเลยว่าแพทเก็บเวลเขาหน้านี่สบายเลย
และนอกจากนั้นค่ะอีเวนต์คราวที่แล้วเนี่ยมันก็จะมี Market Card ด้วยนะเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูค่ะมันก็จะสุ่มกาชานะคะว่าจะได้ฮิปโปมาร์เก็ตหรือเปล่าเนาะซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเราก็เปิดได้แล้วแหละอย่างตอนนี้ก็ยังเปิดได้อีกนะก็ถือว่าไม่เกลือเนาะนี่ไงเจ้าฮิปโปโปซูเปอร์มาร์เก็ตติโน่อ๋อชื่อมันอ่านยากเลยนะ
Ιπποποταμίνο σούπερ μαρκετίνο.
โอ้อ่านชื่อทีนึงนี่เมามึนเลย <laughs> ลิ้นพันกันไปหมดแล้ว
โอ้โหมีอะไรบนเชลฟ์บ้างแล้วนั่นน่ะ
มันเหมือนจะเป็นฮิปโปโปผสมกับเจ้ามาร์เก็ตเลยอ่ะโอ้โหเฮ้ยในปากของมันมีชั้นวางผลไม้มีเครื่องดื่มด้วย
โอ้ขอกินโค้กหน่อย
อ๋อใครอยากได้อะไรก็สั่งเขาเลยนะเฮ้ยข้างบนมีผักอยู่บนหัวด้วยเหรอนี่พลังการโจมตีของเขาก็ใช่ย่อยนะแต่ว่าแพ้เจ้าบอสใหม่ตัวเมื่อกี้อะเนาะ
ก่อนน่าจะมีเจ้าดินเนี่ยตัวนี้ตีแรงสุดเลยนะ
โอ้ตัวนี้เป็นอีเวนต์คราวที่แล้วอะนะโอ้โหโอ้โห โอ้สู้กันใหญ่สู้กันใหญ่
โอ้โหรุนแรงรุนแรง
ตีนานอยู่ตีนานอยู่สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ มันล็อก damage นะคะทำให้จะต้องตีนานหน่อยตีนานตีนานโอ้โหโอ้ยหงายท้องไปเลย
โหดเกิน
เดี๋ยวเราไปดูอีกอีเวนต์นึงดีกว่านะอีเวนต์อีกอีเวนต์นึงนะคะ จะต้องลง dungeon ค่ะ อย่างอันนี้เราจะ create party กันก่อนเนาะแล้วก็เป็น The Grand Arena ค่ะ เป็นเจ้าหมีสีชมพูนะคะ เราจะเลือกเป็นโหมด hard นะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนมาเล่นหนึ่งคนเนาะ
ไปด้วย
โอเคเราโหลดแล้วเดี๋ยวแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาที่ dungeon แล้วค่ะ ก็แค่รอเขาดาวเนาะประตูถึงจะเปิดนะคะคล้ายๆกับการเล่นโบลิ่งกันเลยเนาะมาแล้วมาแล้วมาล่ะ
ไปเลยสไตร์
strike แล้วเกือบยังไม่ strike เหมือนกันเดินหน้าแบบว่าเป็นพวกแบบเล่นโบลิ่งอะนะ แต่ว่าตัวเราเดินเองไปโจมตีอะเนาะ เจ้าฮิปโปมาร์เก็ตเนี่ยก็คือโจมตีแรงกันนะ จริงๆใช้เจ้าดินจะดีกว่านะคะ ถ้าใครเปิดกล่องเจ้าดินได้อะนะ มาแล้วมาแล้วเฮียเฮีย
นี่นะตุบตับตุบตับจะเพนกวิน
เกือบแล้วเกือบแล้วโอ๊ย <laughs> หน้าตามันเหมือนโบลิ่งจริงๆนะเนี่ยเจ้าแพนกวินน้อย โอ้ยนี่ไงเจอบอสแล้ว บาลาลินี่บาลามินี่กาลินี่นี่โอ้
โอ้โหยาวมาก
ทำไมชื่อยาวจุงอุ้ยแต่น้องขนสวยนะ น้องขนสีชมพู เอาละค่ะ หลังจากที่เราตีเจ้าบอสหมีสีชมพูเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะ drop กล่องกาชาให้เรานะคะ แล้วก็เก็บสะสมไว้เปิดค่ะเราลองมาเปิดดูนะ ว่าเราจะเกลือหรือเปล่านะอุ้ยขอให้ได้ขอให้โดน
เกลือไหมเกลือไหม
มันต้องเปิดเยอะๆเนาะ
โอ้โห เรียบร้อย
เราเปิดได้แล้วแหละ เราก็มาปลดล็อกให้ดูเลยนะคะ ลองแปลงร่างดู โอ้โห เจ้าหมีบารานินี่ พลังการโจมตีก็ยังน้อยกว่าเจ้าตัวข้างๆอะนะ
Bearinni Plammini Guardinni.
แต่ว่าเขาเท่นะ นี่ขนเขาเป็นสีชมพู
โอ้โหแสบตาทำไมเอฟเฟกต์มันรุนแรงขนาดนี้
อาวุธของเขาก็จะเป็นค้อนสายฟ้านะ หรือว่าค้อนเลเซอร์อะไรสักอย่างอะนะ หน้าตาเขาแบบว่าพร้อมบวกมากเลยโอ้ยไปลองดิ โอ้ย ไอ้เจ้าหัวฟุตบอล ไอ้เจ้าปลาตะเพียน ลองตีกับเจ้าปลาตะเพียนดิ ตีหนึ่งที่ตุย <laughs> ไอ้ตีหัวฟุตบอลหน่อยดิว้าอันนี้ใช้ได้นะ แต่ว่านะ สู้เจ้าบอสไม่ได้เนาะ เจ้าบอสของอีเวนต์เนี้ยเขาว่ามันตีแรงกว่าเยอะล่ะ
อันนี้เขาให้มาเก๋ๆ
สำหรับคนที่ต้องการปั๊มเวลลง dungeon นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าคู่ควรกับการปลดล็อกมากๆกันแหละ โอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราก็เล่น Brainrot Zombie Evolution กับ Brainrot Evolution ไว้แค่นี้กันนะ เดี๋ยวถ้ามีอีเวนต์ใหม่ๆนะคะ เข้ามาอีกแล้วก็พวกเราก็จะเข้ามา Update อีกนะ ถ้าชอบ Brainrot Evolution อย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย